สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ กับศุกร์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ อากาศเริ่มคลายความหนาวเย็นลงไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโอ๊ตจะพาไปพบกับหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับอากาศ เพื่อช่วยเหลือพวกเรา ปัจจุบันปรับตัวตามความต้องการของสังคมค่ะ ทันเทคโนโลยีมากขึ้น แต่บริการประชาชนเข้มข้นกว่าเดิม ไม่ได้ยอกันเองนะคะ แต่ว่าไปเห็นกับตามาจริงๆค่ะ คุณจะได้พบการพลิกตัวขนาดใหญ่ขององค์กรภาครัฐ ด้วยความมุ่งมั่นของผู้นำที่ค่อยๆปรับวันละองศา บริหารเป้าหมายจนสำเร็จ ประชาชนได้ประโยชน์ คนทำงานได้กำไร คนที่จะขึ้นเป็นผู้นำองค์กรได้อาจไม่ยาก แต่ว่าการพาองค์กรเดินไปจนสำเร็จกลับไม่ง่ายค่ะ เบื้องต้นในวันนี้เราจะได้ฟังท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ดร.สุรศรีกิติมณฑล เล่าให้ฟังถึงการเปิดตัวเองออกสู่สาธารณะด้วยโซเชียลมีเดียทาง Facebook Page กรมฝนหลวงและการบินเกษตร ที่เด็ดก็คือมีการไลฟ์โดยอธิบดีและรองอธิบดีทุกวัน และทุกอย่างก็มีความหมายทั้งสิ้นค่ะ
การทำงานของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยมันเป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
อืม
พี่น้องประชาชนในช่วงของการเกิดความทุกข์
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของหมอกควัน
อืม
ฝุ่นจิ๋วในกรุงเทพมหานครพี่น้องประชาชนก็ จะหลับตาและนึกถึงคาดหวังกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก่อนเลยเพราะว่าทุกคนก็เคยได้รับความเมตตาจากและพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่
อ๋อ ค่ะ
9 ในเรื่องของโครงการฝนหลวงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะต้องสนองความต้องการหรือความคาดหวังของพี่น้องประชาชนให้ถูกที่ถูกเวลาส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะต้อง ทำ สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าถึงของเราได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้นเราก็จะมีเพจในเรื่องของ Facebook ของกรมฝนหลวงและการเกษตรซึ่งเราจะใช้ช่องทางเหล่านี้เนี่ยเป็นการตัวกลางในการที่จะเชื่อมระหว่างความคาดหวังของพี่น้องประชาชนกับในเรื่องของการทำงานของเรา เพื่อให้ถูกที่ถูกเวลาตามความต้องการของพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมีข้อความความคิดเห็นหรือ ให้ข้อมูลในเรื่องของพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน
ค่ะ
ที่ทันสมัยมากๆตรงนี้ในการที่จะเอาข้อมูลที่เป็นปัจจุบันตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการวางแผนในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะเกิดความเชื่อมั่นว่าทางผู้บริหารคือตัวอธิบดีกรมฝนหลวงและการเกษตรเองได้ออกมาทำการไลฟ์ผ่านเพจ
อืม
Facebook ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ได้เห็นข้อความของพี่น้องประชาชนได้อ่านข้อความของพี่น้องประชาชนด้วย ก็จะเกิดความเชื่อมั่น
อืม
ในเรื่องของการที่เราจะทำงานที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ถูกที่ถูกเวลาตรงนี้
การไลฟ์หรือว่าการถ่ายทอดสดนี้เริ่มทำงานช่วงมีปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ปี 2561 ค่ะ โดยอธิบดีสุรศรีต้องการให้ประชาชนได้ฟังข้อมูลอย่างทันการประหยัดงบประมาณ โซเชียลมีเดียก็เลยเป็นตัวเชื่อมสำคัญ และพัฒนาจนตอบโจทย์ในหลายด้านค่ะ
การไลฟ์ผ่านเพจ Facebook เนี่ยเราเริ่มต้นจากในปี 2561 นะครับที่เกิดวิกฤตในเรื่องของปัญหาหมอกควันหรือฝุ่นจิ๋วในเขตกรุงเทพมหานคร
อ๋อ ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดนะครับว่าอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งที่จะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนที่กำลังคาดหวังเป็นวิธีคิดด้วยว่าถ้าเราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลไปในลักษณะที่ว่ามีพี่น้องประชาชนที่สามารถสื่อสองทางในการที่จะ
อืม
ร้องทุกข์ในเรื่องของการที่จะร้องขอในเรื่องของความฝนในพื้นที่การเกษตรในเรื่องของเติมน้ำในเขื่อนทีมงานของเรามาร่วมกันคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางที่คนไทยนิยมใช้ Facebook ค่อนข้างมากอยู่แล้วด้วยน่าจะเป็น สื่อที่ประหยัดงบประมาณเราเป็นการสื่อสารโดยตรงให้กับพี่น้องประชาชนได้ เข้าใจได้ทุกวันตรงนี้
วิธีการนะคะก็คือตัดช่องว่างในการสื่อสารกับประชาชนลงซะ แล้วก็เข้าถึงด้วยเทคโนโลยี สร้างความใกล้ชิดด้วยการให้ผู้นำมาคุยกันเองเลยค่ะ เรื่องนี้ได้ประโยชน์กับประชาชนมาก แต่ว่าผู้นำก็ต้องมีความกล้าด้วยนะคะ เพราะมุมหนึ่งใกล้ชิดชาวบ้าน แต่อีกมุมคือเป็นด่านหน้าให้กับองค์กร ทั้งหมดพิสูจน์ได้จากผลลัพธ์ของการเข้าถึง Facebook ค่ะ
ในส่วนของเพจ Facebook ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีในแต่ละปีมีการเข้าถึงนะครับเกือบล้าน นะครับในการที่จะเข้าถึงมาและมียอดในการที่จะไลค์เนี่ยจำนวนมากในแต่ละวันเป็นหมื่นนะครับนะซึ่งเราก็มองในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของ เพจ Facebook ของเราตรงนี้ด้วยไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการไลฟ์อย่างเดียวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทความมีคลิปเป็นรายการใต้ปีกฝนหลวงด้วยในการลงพื้นที่ที่จะมาทำเป็นเหมือนแบบสารคดีหรือเป็นในลักษณะที่ลงไปในการเก็บข้อมูลในพื้นที่ที่จะเอามาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้มากขึ้นมีในเรื่องของเหตุการณ์สำคัญสำคัญตรงนี้เนี่ยก็เป็นเพจที่เราสร้างความหลากหลายขึ้นมาตรงนี้ครับ
อืม ได้ยินแล้วอึ้งใช่ไหมคะ ยิงปืนนัดเดียวได้นกมาทั้งฝูงเลยค่ะ สำคัญคือประหยัดงบประมาณรัฐ ตรงประเด็นในการแก้ปัญหากำไรมหาศาลก็คือพัฒนาองค์กรแล้วก็คนไปพร้อมกัน นอกจากนี้นะคะ ยังพัฒนาไปถึงการทำหนังสือเองอีกต่างหากค่ะ
ส่วนของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะผลิตหนังสือประจำทุกปีนะครับเพื่อที่จะให้มันมีหลักฐานหรือมีเป็นประวัติของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเอาไว้เริ่มแรกนะครับเราก็มีการที่จะจ้างในการผลิตสื่อในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ในปีงบประมาณ
อืม
2563 เราก็ลองผลิตสื่อเป็นของเราเองเป็นในลักษณะเป็นหนังสือบทความที่เราเขียนเองทั้งหมด
ค่ะ
ในคลิปจะมี QR code ด้วยนะครับคลิปวิดีโอพวกนี้เราก็ผลิตเองโดยทีมน้องๆในทีมประชาสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็นการ
อืม
สร้างคนครับคือผมต้องการที่จะสร้างบุคลากรให้สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตนเอง อันนี้เนี่ยมันถือว่าต้องมีภูมิก่อนที่จะไปจ้างหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีองค์ความรู้ติดอยู่กับตัวนะครับในการที่จะจ้างหรือจะผลิตเองเนี่ยเราสามารถที่จะกำกับในความต้องการของเราได้อย่างเต็มที่หนังสือเล่มนี้เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับว่าเรามีทั้งสองภาษา
บอกก็ได้ ค่ะ
ซึ่งเป็นการทำทั้งสองภาษาแล้วก็ภาษาอังกฤษนี้ก็เป็นทีมงานภาคภาษาอังกฤษของน้องๆของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเป็นผู้ที่จะทำในลักษณะแบบนี้
ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพื่อให้เห็นว่าไม่ใช่ทำไม่ได้นะ แต่ไม่ได้ทำต่างหาก หลักการนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ใช้ได้นะคะ นอกจากนี้ที่โอ๊ตเห็นก็คือการเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ต้องการพัฒนาความสามารถ เข้ามาร่วมทำงานได้อย่างไม่ต้องเกี่ยวกับหน้าที่ เพราะเกี่ยวกับใจที่คุณอยากทำล้วนๆเลยค่ะ
ในส่วนของบทความเนี่ยเราก็มีทีมงานนะครับหลายคนมากเลยนะครับเราผลิต พยายามสร้างน้องๆขึ้นมานะครับหลายคนทีมงานที่จะเป็นนักเขียนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 4-5 คนแต่ใช้นามปากกาหมดนะครับแต่เป็นพวกทีมงานน้องๆใหม่ๆเด็กๆตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะสอนที่จะฝึกในเรื่องของการที่จะเขียนบทความลงมาในเพจ
ค่ะ
Facebook ของกรมฝนหลวงและการเกษตรซึ่งในบทความเหล่านี้เนี่ยเขียนมาทั้งหมดเนาะขณะนี้น่าจะเป็น 200-300 บทความนะครับ
อืม
สามารถเข้าไปติดตามชมในเพจตามอ่านในเพจ Facebook ของกรมฝนหลวงและการเกษตรได้ในส่วนนี้
ค่ะ
ซึ่ง เราคาดหวังนะครับว่าในการที่จะปลูกฝังให้ น้องๆเป็นข้าราชการรุ่นใหม่นะครับจะเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ของกรมฝนหลวงและการเกษตรเนี่ยสามารถที่จะมีศักยภาพในการทำงานได้ในหลายๆด้าน ทั้งที่บางคนที่เป็นเขียนบทความเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานด้านประชาสัมพันธ์โดยตรงนะครับแต่มีภูมิความรู้ในเรื่องนั้นๆแล้วก็ให้เขียนถ่ายทอดออกมาในความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกที่ตัวเองมีอยู่ในขณะเดียวกันเราก็ช่วยดูในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆ
อืม
ที่จะแนะนำว่าเอ้ยมัน
ค่ะ
ดีไม่ดีมากน้อยอย่างไรในการที่จะช่วยดูในเรื่องของการเรียบเรียงให้อีกทีหนึ่ง
เป็นบรรยากาศการทำงานที่สร้างสรรค์มากๆ เพราะไม่ใช่แค่คิดและทำอย่างเดียว แต่ว่าทั้งหมดคือการสร้างไปด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับคนทำงานก็จะดีตรงนี้ สิ่งที่สุขแบบไทยใจพอเพียงนำเสนอในวันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการพลิกบทบาทของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเท่านั้นนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาทำความรู้จักคุณสมบัติพิเศษที่มีในตัวผู้นำกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ดร.สุรศรีกิติมณฑล โอ๊ตถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการเดินตาม ทั้งสำหรับตัวโอ๊ตเองแล้วก็คนไทยทุกคนเลยค่ะ ลองฟังบางส่วนก่อนนะคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังละเอียดในตอนหน้าค่ะ
เราต้องมีความมุ่งมั่นมีปณิธาน ที่แบบมุ่งมั่นเข้มแข็งมากเลยเราจะท้อไม่ได้ในการที่เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันต้องมีปัญหาอุปสรรคแน่นอนที่จะเข้ามากระทบเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จิตใจเราต้องมีความเข้มแข็งมาก การที่จะให้คนเดินตามเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะทำให้คนเดินตามเนี่ยเราต้องลงมือทำด้วยตัวเราเองให้เขาเห็นว่าเราทำจริงความเสียสละส่วนตนเนี่ยต้องมีมากขึ้นเพื่อเห็นประโยชน์ส่วนรวมตรงนี้
ค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ